ไปได้ น้ำขึ้นค่าน้ำมัน
อ้าวตอนนี้
มันใจบ่
กำลังเดินทางกลับศรีสะเกษครับคณะ คณะบุญไม่ว่าคณะกองบุญ <laughs> จากกันทรมเนาะจังหวัดศรีสะเกษได้มามีโอกาสได้มาร่วมงานบุญกฐินที่วัดคีรีวัน อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับคืนที่สอง วันนี้เก็บสถานที่เรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับ วัดเป็นงามแห้งพี่น้องอยู่ในหุบเขา พื้นที่จัก จักไร่สองร้อยไร่เนาะ สองร้อยกว่าไร่เนี่ยมันมันเหลียวพอเห็นเดี๋ยว เอาลงจากในกระจกกัน เออพี่น้องเบิ้ง ตอนนี้เป็นหุบเขา สวยงามครับ โอบอ้อมไปด้วย เขาทางด้านทิศตะวันออกทางด้านทิศตะวันตกทางด้านทิศเหนือมีอ่าปองออกปองเดียวคือทางด้านทิศใต้ เป็นวัดที่สงบร่มเย็นมากน่าอยู่บรรยากาศตอนเช้า น่าอยู่มาก กลางคืนมาก็เย็นเยือก มีพี่น้องชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์ เป็นทั้งคณะสงฆ์และก็เป็นคณะศรัทธาญาติโยมมาร่วม เยอะแยะ เต็มศาลา นะครับปีนี้ก็อิ่มบุญกัน ไปทุกคน ส่วนหนึ่งคณะจากมาเลเซียก็ยังไม่เดินทางกลับยังอยู่ปฏิบัติธรรมอยู่นะครับ ได้แง่คิดอย่างหนึ่งก็คือว่า พี่น้อง ชาวต่างชาติมีศรัทธามั่นคง ต่อพุทธศาสนาถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลแต่ก็เสียสละเวลามาเป็นแรมเดือนมาพักอยู่ที่วัดแล้วก็ปฏิบัติธรรมทุกเช้าทุกเย็นก็ ทำกิจวัตรก็คือทำวัดเช้าวัดเย็น
เก็บไป
ตอนนี้คณะสงฆ์กำลังเก็บป้ายเนาะ ป้ายวัด คีรีวัน
เอามาแล้วครับ
อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี อ้าวสายบุญนะครับ ขอให้เราทุกคนเดินทางได้ ความปลอดภัย โอ้บรรยากาศสองข้างทาง
อู้งามแฮง
อ่าคือบ้านเฮาบ่
มื้อเช้า มื้อเช้านี่งามงามเลยผมมากับป้านงหกโมงยี่หกโมงเกือบครึ่งอะตะเวนมันสิขึ้นพอดีมันอยู่ซื่อภูเขาพอดีโอ้ยงามมื้อเช้ามีหมอกพร้อมนะ
ตอนเช้าบ่ อ๋อ ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งตะเวนตะเวนออกแม่นบ่เดี๋ยวเห็น
นี่เขาหันมาทางตะวันออกทางตะวันตก
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นหุบเขาเนาะมีช่องทางเดียวที่เขาได้เนาะ อ่าซ้ายขวาก็โอบด้วยด้วยภูเขา อ่าภูมิประเทศแถบนี้เนาะอาชีพเขาก็อันนี้สวนอ้อยเนาะ สวนอ้อย นี่ภูเขาล้อมรอบ บรรยากาศสวยงามครับตอนเช้าถ้ามีเวลามา วิ่งออกกำลังกายเดินออกกำลังกายก็ อันนี้จะเป็นการ ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์
นี่เขา
เพราะว่ารถบ่ค่อยแล่น
เขาเรื่องนี้หลังห้ามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เขา
อ้อยเนาะ
อ้อยอ้อยอ้อย
อ้อยส่งโรงงานก็ไป
ครับ
ว่าคนเฮานี่ เห็นอ้อยเป็นข้าวโพดด้วย <laughs> เอออย่าว่าเฒ่าเดี๋ยวมันสะเทือนใจ
เออ ทำลายทำลายจิตใจกันแน่เนี่ย
เออมื้อนี้มาครับ พ่อน้องมิวอ่าเพิ่นเป็นโซเฟอร์ให้ได้ให้เบิ่งหน้าโซเฟอร์จักหน่อยนะ
ครับสวัสดีครับผมพี่น้อง
ใช่ใช่แล้วใช่แล้วเออ เอออันนี้ล่ะผู้เพิ่นพามาแล้วก็ผู้เพิ่นพาหลงทาง
อ่าไปทาง
<laughs> เพิ่นลืมถามสิริน่ะนะ
เออ
เออก็เลย อ่าหลงทางเนี่ยบ่เป็นหยังหลงทางเสียเวลานิดหน่อย เออบรรยากาศพี่น้องครับเก็บบรรยากาศ
มีแต่ปลาข้าวโพด
เก็บตกไปร่วมบุญกฐิน อ่าต่างแดนต่างจังหวัดครับอยู่จังหวัดศรีสะเกษแต่มีโอกาสได้มา อ่าร่วมบุญกฐินทางจังหวัดสระบุรีเนาะมีครูบาอาจารย์เพิ่นมาอยู่ทางนี้ เพิ่นเชิญไปเฮาก็ ถือโอกาสมาร่วมทำบุญ อ่ากลับไปก็จะไปเฮ็ดบุญกฐินทางบ้านเฮาเนาะ อ่าทางบ้านเฮาก็มีกฐินหลายกองอยู่ได้ปีนี้ นะครับ ได้ของฝากหลายเติบเนาะเพิ่นเอามาเขียบใหญ่ให้ มาเขียบพันธุ์อิหยังก่อ ให้พ่อมิวจำได้บ่พันธุ์หยังก่อ
เพชรยังทักอย่างนี่แหละครับ จำไม่ได้จำเลยถ้าเพชร
เพชรเพชรเนาะเพชรหยังก่อเพิ่นว่าโอ้ยรวยใหญ่แฮง
<laughs> เพชรปากช่องอ๋อ
เออเพชรปากช่องเพชรปากช่อง
อ่า เพชรปากช่องครับ
แต่ว่า มันบ่ได้สุกไปสุกอยู่บ้านพอดี
อืมก็นะ
แต่ว่าคันสุกอยู่นี่เบิดแล้วเคงนึงนะ
โอ้ยัง
<laughs> ดีแล้วเพิ่นเอาตัวบ่สุกให้เพราะว่า
เพิ่นยานเพิ่นยานกินกลางทาง
เอ่อมันจังสิได้ฮอดผู้อยู่บ้านนะ เออ โอ้ยภูเขาสวยงามนะครับ การเดินทางแต่ละครั้งก็ได้อะไรดีๆเยอะแยะ เมื่อวานก็ได้ธรรมะจากท่าน พระอาจารย์เรียกว่าท่านเจ้าคุณอาจารย์ พระสุนทร ธรรมพาน หรือพระอาจารย์ อย่างก็เหรอ
ชาติ
สมชาติเนาะท่านเจ้าคุณเพิ่น อยู่ที่สำนัก แสงธรรม สองชีวิตบ่
น้องชีวิตครับ
อำเภอหินกองจังหวัดสระบุรีเพิ่นมาเมตตามาแสดงธรรม เว้าแล้วก็ซึ่งอ่อนซ้อนบารมีเพิ่นนะครับ มันคือบรรยากาศงามเด้อสนะฮะ
เมื่ออยู่บ่ได้
เออมันคดเคี้ยวเนาะครับรถนี่บ่มีบ่มีง่วงเนาะ
ตั้งแต่ไหนเมื่ออยู่บ่
ตื่นเต้นดีตื่นเต้นดี
อยู่อยู่แม่
<laughs> อ้าวทั้งหลังได้หยังแหน่มาทำบุญมื้อนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์พ่อสร้างพรก่อนจักหน่อยเดี๋ยวเด้อ
แต่บักเขียบก็โม่
เออจะว่าได้จะมาเขียบได้ได้แนวว่าเป็นตนเป็นตัวเอาพ่อสร้างพรจับไม้เบิ่งทั้งหลัง
เออได้แต่ได้แต่บุญนี่แหละครับ
ฮะ
ได้ทำมาหลายอย่าง
อ่าได้ทำมาหลายอย่างเนาะ
ได้กราบครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์มาหมองเดียวล้วน
เออ
พออาจารย์สนิทพระอาจารย์มหาสันอาจารย์ละโพ อาจารย์วีด อาจารย์หวยกวงเนาะ
อาจารย์วิกวงนี่เป็นคนมาเลเซียเนาะ
เออ ครับเป็นคนมาเลเซียครับ
คนมาเลเซีย แล้วก็มีครูบาอาจารย์ทั้งศรีสะเกษเอา
เอออาจารย์สนิท เป็นเป็นคนสารคามบ้านเมืองเต้าทั้งพยัคฆ์ สารคาม
แต่มาซ้ำเหนือ
ประทับใจอีก
บ้านเฮา
ข้อหนึ่งก็คือว่าหลวงพ่อวิชาญบ่
แม่
เอ่อเพิ่นชวนมาบวชใช่ไหม
อืม
เพิ่นเห็นเพิ่นเห็นผมเป็นครูเพิ่นว่ามาบวชซะ
คณะ
อ่าบวชพรรษาเดียวก็ได้เป็นพระครูเพิ่นว่า เพราะว่าครูเป็นอยู่แล้วนะมาบวชพระก็เป็นพระครูเพิ่นว่า
โอ้ ย
เพราะว่าถ้าจะเป็นพระครูปกตินี่จะต้อง
เพิ่นแส
มีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งใช้เวลาหลายปีมีผลงานแต่ว่าตัวนี้มาบวชได้เลยเพิ่นว่า <laughs> น่าคิด
แต่เรา
เพิ่นแสดงให้เห็นเลยเพิ่นเพิ่นขนาดเพิ่นเป็นเจ้าของกิจการ
อ่า
นอกขนาดเรารวยปานนั้นเนาะ
ใหญ่โต เพิ่นยังว่างได้
มีรถ
เออ
มาบวช
สิบล้อ กันโอ้เป็น
แสดงเห็นว่าคนเฮานี่เนาะอีกสักมื้อหนึ่งจุดอิ่มโตก็ต้องมีแม่นบ่
สลัดออก
แต่แล้วความสุขมันบ่ได้อยู่กับวัตถุ
เออเออเออ
โอ้ยก็แม่นแล้วเนาะ
ความสุขที่แท้จริงบ่ได้อยู่กับวัตถุ
เออ
มันอยู่กับการวางวัตถุ
บางคนก็ว่ารวยแล้วสิมีความสุขแม่นบ่พ่อเมียว
ครับแม่น
บ่บ่แม่นเลยตัวนี้บ่แม่น
บัดนี้บัดนี้ อ่าเฮาเบิ่งจากตัวอย่างของหลวงพ่อเพิ่นนี่
อืม
เออ
เราจะได้รู้ทันทีว่าความ
อ่าความสุขคือการวาง
ความความรวยความรวยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของชีวิต
อ่าบ่ได้
แต่ว่าอีกจักมื้อหนึ่งถึงจุดนั้น
มัน
มันก็ถึงจุดอิ่มโต
ครับ
เอ่อเพิ่นมีหยังก็เพิ่นมีกิจการหยังก็
ความรวย กิจการรถบรรทุก
รถสิบล้อห้า
รถ
รถสิบ
สิบคัน
อื
ล้อครับ
ม
อืม
นะครับอีก
อันนั้น
มีรถจกมีรถสิบล้อมีรถ
อืม
เอ่อเพิ่นไปถึงจุดนั้นแล้ว
แสดงว่าความรวยมันบ่เป็นความสุข
เออมันคนละอย่าง
คนละอย่างกัน ความรวยกับความสุขมันคนละอย่างกัน มันบ่
เพิ่นว่า ใช้แต่เงินหลายก็เบื่อเพิ่นว่า
แม่น
<laughs> แต่เฮานี่หาแต่เงินหลายก็เบื่อ <laughs> เอ
เพิ่นว่าเบื่อความรวยเพิ่นว่า
อเบื่อความรวยเนาะ
เพิ่นมีเมียเพิ่นก็วางเมียไว้แล้วเพิ่นว่า
อื ม วางเมียไว้แล้ว มีลูกก็
เออมีลูกก็วางลูก
วางลูก
มี
เออ
ทรัพย์สินมีเงินทองเพิ่นก็วางเงินทองแล้ว
เออ
พอหยังแล้วอะ
แต่ที่เฮาก็ ต้องสู้ต่อไป อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นเว้าให้เราได้ฟังก็คือว่า ชีวิตนี่ถ้าหากว่าเราสลัดบางสิ่งบางอย่างออกมันจะเฮ็ดให้ชีวิตของเรามัน มันมันเบาสบาย
มันชีวิตเราก็ส่ำกันกับเราหาหยังมาพายมาแบกไปนี่ล่ะแม่นบ่ตอนนี้เรากำลังหาแบกเงิน
อา เออ เออเออ เออ
แบกรถแบกเรือแบกงัวแบก
เออ
หยังแบกที่แบกที่ดินที่บ้านจั่งซี้
เออ
เพิ่นก็วางลงวางลงมันเบาเด้บัด
เออ
นั่นล่ะคือการวาง เพิ่นสอนเรื่องการปล่อยวาง วางลงมันก็คือเบา คันแบกมันก็หนัก
แต่ แม่น
แต่เราเราบ่คันข้อยบ่คันเมื่อยยังมีแรงแบกอยู่
เออ
เออยังยังแบกไปได้อยู่ เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งก็สิวางคือกันล่ะ
คิดว่าจะวางอยู่บ่หรือมันสิแบกไปหน้า
บ่รู้คือกันล่ะแบกจนตายเลยเด้อมันสิเต็งตายอยู่เดะ
<laughs>
<laughs> มันอาจสิเต็งตายอยู่บ่จักเด้อ
เออ เพิ่นบอกแนวหนึ่งว่าถ้าเราไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นเราก็ไปติดอยู่กับสิ่งนั้นเพิ่นว่า
อืมแม่น
อ่าเพิ่นว่าเฝ้าแต่สมบัติตายไปแล้วก็ก็มาเฝ้าสมบัติอีกเนาะพอสร้างก่อนเพิ่นว่าเนาะแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าสมบัติที่เราก็มีแต่สมบัติห่างๆนั่นล่ะ <laughs>
อืม
ค่ายเทศว่าอาจารย์ปรากฏว่านี่ล่ะอาจารย์วิทย์เราว่าผมลงไว้ในประวัติเล่าประวัติวัดดงลำดวน
เออ
เอามาให้เราศึกษาให้เราเพิ่มตัวใดบ่ดีให้เราตัวใดบ่ดีก็ให้เราตัดออกไปตัวใดดีก็ให้เรา
อืม
เราเขียนลงไปใหม่นะผมบอกเราเราว่าเราบ่ได้ว่าสิมาอยู่นำอันอาจารย์เจ้าคุณสุนทรธรรมพันธ์เนี่ยเราว่า
อืม
ว่าสิไปหาทางของหลวงพ่อสดขึ้นไปเชียงใหม่พุ่นแล้วว่า
อ่า
มันมาจังได๋จังมาฮอดหันเราว่ามาฮอดเพิ่นญาติโยมสวดมนต์พอดีแล้วก็ไปนั่งลงแล้วก็เพิ่นก็ถึงบทแสดงธรรมพอดีเทศประเทศมามันถือกับชีวิตเจ้าของเราอะคือเพิ่นเทศคนยี่สิบคนสองร้อยคนซ้ำเทศให้เราฟังผู้เดียวเราว่าก่อนเราสิได้มาอยู่นี่เด้ผมลงไว้ในประวัติเราอยู่ที่เฮ็ดประวัตินี่ล่ะ
เออ อืม เป็นจุดหักเหเนาะ
แม่นนั่งฟังเราว่าโอ้ซ้ำเทศให้ฟังผู้เดียวตัวเราอะ
อืม
เออ
บัดนี้ชีวิต
อาจารย์เราบอกให้ฟัง
ชีวิตเลยเปลี่ยน
ก็สิได้มาอยู่ตำอิดได้นี่
ชีวิตเลยเปลี่ยนไปอีกในรูปแบบหนึ่ง
เลยเปลี่ยนครับก็เลยแต่มื้อนั้นล่ะครับมาเราว่ามาอ่าเขาเอิ้นถวายต้นบ่เป็นอุบาสกก็บ่ได้บอกทั้งบ้านเด้เราว่า
เออ อื
ทั้งมาผู้เดียวนี่ล่ะเราว่า
ม โอ้พูดถึงว่าก่อนจะได้มาบวช
ก่อนสิมาบวช แม่น
โอ้
ผมลงในในประวัติเราโอ้เป็นตาอ่านแฮงเด้
อืม
เราผมจำบ่ได้ปานใดแต่ว่ามันมันมันตื่นเต้นลังหม่องนะ
อ่านั่นล่ะครูบาอาจารย์เราก็
ว่า ครับ
แต่ละท่านแต่ละรูปแต่ละองค์ก็มีที่ไปที่มาบ่คือกันอ่าในในจังหวะหนึ่งของชีวิตมันก็จะต้องมีจุด
อืม ครับ ครับ
จุดเขาเอิ้นจุดหักเหเนาะก่อนจะมีจุดหักเหของชีวิตก็จะต้องมีจะคนเรานี่จำหรือเปลี่ยนความคิดนี่ก็จะมีจุดใดจุดหนึ่ง
แม่น เราว่ามาบวชผ้าขาวอยู่นี่หนึ่งปีกับสามเดือนเด้จังไปบอกทั้งบ้านเราว่าทั้งบ้าน
อืม
ไปบอกถึงไปขอขมานำเพราะว่าบ่ได้บอกนะ
อืม
ทั้งบ้านผ่อนหายให้ว่ามาบ่ถือว่าซั่น <laughs>
เอ่อ
จังได๋ก็สั่งเราว่าอาจารย์วิทย์ย่านวิทย์เราว่า ถือว่าเล่าเองนี่มาทางดีแล้วเราว่า
อืม พ่อแม่ก็สิตั้งความหวังไว้อย่างหนึ่ง
แม่น
อ่า แต่ว่าเป้าหมายของลูกนี่ได้เปลี่ยนแล้ว
ครับ
จากการใช้ชีวิตปกติเป็นผู้ครองเรือนก็
อืม
อยากสลัดออกเนาะ อ่า
ผู้สาวก็ไม่แม่นหมั่นกันไว้ละมั่งนี่
เอ่อ
หมั่นกันไว้ละกลางคืนลุกนั่งสมาธิแล้วว่าบรรลุเลี้ยวเบิ่งเขาเจ้าแล้วมันคือซากศพแล้วว่า
เออ
เห็นผู้สาวนอนอยู่นะ
โอ้โฮ
ก่อนสิมาบวชในนี้ในจุดหนึ่ง
เนี่ยเฮ็ดให้เกิดความ
เออมันคือซากศพแล้วว่ะ
เข้าใจชีวิตอืม
โอ
แส้ดงว่าบุญเก่า
ครับ
บารมีเก่าเคยสั่งสมมาแล้ว
นี่เนี่ยเราจัง จังได้ว่างตัวนี้ <laughs> แล้วก็จังได้มาบวชอีหลีอีหลอนี่นะ
เอ อ ก็เลยมา มาเชื่อมต่อ
แม่
เชื่อมต่อบุญ
ผมลงในประวัติตื่นเต้นเป็นเป็นตาอ่านตาอ่าน
ครับ
อืม
นะมื้อนี้ก็เรากำลังเดินทางกลับเนาะก็คุยกันไปอ่าฝากบรรยากาศให้พี่น้องชมทาง YouTube อ่าจริงๆแล้วอ่าบรรยากาศในงานก็อลังการงานสร้างแต่ว่าระบบเสียงบ่ค่อยบ่ค่อยดีในช่วงเราประกอบพิธีแล้วก็การฟังเทศน์อ่าเกี่ยวกับระบบไมค์กลับไปจะต้องปรับปรุงใหม่อ่าขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นไร้สาระเนาะเนาะพ่อมิว
ครับ
อ่าสุดท้ายนี่ฝากอีหยังถึงพี่น้องนำแน่อ่าให้ทางโซเฟอร์มันบอกนั่นแหละผู้เพิ่นพามา
โอ้ยบ่มีหยังสิว่า
ผู้นำบุญได้นี่อ้าวเอาเบิ่งจักหน่อยเบิ่ง
โอ้ จักสิว่าจั่งใดเนาะครับเนาะโอ้ย
ไป ไปอยากมาก็มาเด้อคันมีโอกาส
เออ มา มีโอกาสก็มาเบิ่ง พระ พระ มีไผมีโอกาสก็ฟ้าวเฮ็ดเอาเด้อครับ ว่าวัตถุนั้นมันก็บ่ได้ช่วยเราได้ปานใดดอก บุญสิติดตัวเราไปหลายกว่า พยายามขวนขวายเอา เวลาปฏิบัติก็ เวลาก็พยายามปฏิบัติ ออกมาทางศีลทางธรรมแหน่ สิเป็นเกราะป้องกันตัวเราสักนิดหนึ่งคือกัน ป้อง ป้องกันบ่แม่นป้องกันแบบ มันอาวุธเดะ มันเป็นป้องกันจิตใจเรานี่แหละ
เออ
สิ่งที่เพิ่นว่าป้องกันป้องกันน่ะ ว่าศีลสิมาปกปักรักษาเราน่ะ มันปกปักใจเราพี้ มันบ่แม่นว่าว่าเป็นอิหยังมาเป็นอาวุธอิหยังมาป้องกันเราเดะ
ป้องป้องป้องกันใจเฮาเป็นเกราะป้องกันจากความทุกข์
แม่น ป้อง แม่น
ไม่ให้ความทุกข์มาเปื้อนใจ
ครับผม
เปื้อนก็มันเปื้อนจักหน่อย
อืม
เออก็ล้างมันออกเรื่อยๆเนาะ
เออ แม่นครับ แม่น
ครับ
ครับผม เอาก็ฝากส่ำนี้ล่ะครับ
อ่าขอบคุณพ่อมิวเด้อมื้อนี้มิว
ครับครับผม ครับผม ครับผม
พ่อมิวพ่อมิวปีหน้ามีโอกาสมาใหม่เนาะ
พอมิว ครับผม ครับผม
ครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณสวัสดีครับ